สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณแม่ก็มาตลาดคือเก่านะคะ ผลไม้เยอะแยะนะคะมื้อนี้ คุณแม่ก็มาขายของตลาดนัดโนนสะอาดนะคะมื้อนี้ค่ะมื้อนี้คุณแม่ก็ มากับ คนงาน สองคนนะคะ ซึ่งคนงานของคุณแม่ก็นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ น้องฟาเดียสวัสดีค่ะยังคะสวัสดีค่ะมาทั้งแม่ทั้งลูกนะคะมื้อนี้อ่า เบิ่งเห็ดของเฮาค่ะลูกค้า เห็ดของเฮางามบ่คะ อ่าเบิ่งแม่ค้าเบิ่งแม่ค้าเห็ด มื้อนี้คุณพ่อบ่มานะคะมาแต่คุณลูกเนาะ อ่า น้องหมวยมานะคะมื้อนี้ฮ้อนบ่น้องหมวย
ฮ้อน
มาตลาดนี้ยามใดแดดน้องหมวยนี่แดดคักขนาดเลย อ่า เป็นแดดลมๆช่วงขี่รถมาก็มีฝนปล่อยๆนะมาฮอดนี่บ่มีฝนนะคะแดดคัก ทางย่านฮ่มปลิวอยู่คุณแม่บ่ได้กางเต็นท์เนาะกับน้องหมวย
ยาที่เป็นลม
ฮะแดดจนสิเป็นลมน้องหมวยว่า มื้อนี้กินข้าวเที่ยงไปคะ
ย่างจ้ะ
ยังค่ะเนาะแม่ค้าเพิ่นตั้งร้านยังบ่แล้วนะคะเพิ่นก็พากันกินน้ำเนาะเบิ่งน้องฟ้าเดียนนั่งแหน่ <laughs> คุณแม่ก็ฟ้าวมาเพื่อที่จะกางเวทีของเฮานะคะเพราะว่ารถมันเอาเข้ายากเนาะ ถ้าบ่มามาสายมันก็สิได้ขนของนะคะมื้อนี้คุณพ่อบ่มาคุณแม่เอาฮ่มมาสองคัน บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ อืมจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องหมวยแหน่เด้อค่ะ เอฟ ซี อ่ามาซอยมาอุดหนุนน้องหมวยแหน่เด้อค่ะ ซอยมาอุดหนุนอยู่ตลาดใดคะมื้อนี้
ตลาดนัดโนนสะอาดจ้า
อ่าตลาดนัดโนนสะอาดเนาะเห็ดสดเห็ดใหม่เห็ดใหญ่เห็ดงามนะคะจากใจสนธยาฟาร์มนะคะ มื้อนี้จังใดก็ ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี เนาะขอบคุณไปทางพี่จ๋านะคะขอบคุณไปทางไอจอนนี่ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้องหมวยอุดรอ่าคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะแล้วก็น้องหมวยนะคะ คุณมีก็อ่าคุณแม่ก็ประคับประคองน้องไปนะคะเฮาก็ไปเรื่อยๆเนาะอ่าอยู่ในสายตาของเฮาไปเรื่อยๆนะคะ มื้อนี้จังได๋ก็มาอุดหนุนน้องหมวยแหน่เด้อจ้า ตลาดนัดโนนสะอาดนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ